หนาวขนาด ไว้ไว้ไว้ เฮ้ย
เห็นงานนะครับเห็นงานเด้อ ฝนจะตก ตกในเหตุงานครับ เสร็จละ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับทำงานวันหยุด แต่มี พนักงานของเราก็เช่นเดิมครับมี หนึ่งสองสามสี่ห้า <coughs> หัวหน้าจอยกำลังขับรถมากูนะ โอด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  นี่แหละครับมีสี่หาคนนะคนเก่านี่แหละ หัวหน้าจอยเนี่ยนะ ขับรถมาคุณ พ่อสตรอเบอรี่เขาก็มีพ่อได้เก็บอยู่ครับ เป็นไง ท่านนี้ลงจากรถอยู่ แดดออกแล้ว นี่แหละครับ พนักงานของเรา พนักงานดีเด่นสตรอเบอรี่ก็มีซ้ำนี่แหละครับ เอา กลับกล่องก็กลับไงวะ เติบ นายจ้างกับพุ่นแล้ว เมาซ่าพุ่น ตาเยี่ยมเยี่ยมอยู่ในมักซ่านพุ่นเฮ็ดหยังได้สำบัว หัวหน้าจอยเฮ็ดหยัง อยู่ใน รถ นี่ครับสตรอเบอรี่ห้อง งานไม่รีบครับ ฝนตกกะ ขึ้นรถ นี่แหละครับรถประจำตำแหน่ง ประจำตำแหน่งหัวหน้าจอย
ยังไง
<laughs> เป็นไง
ไงยังไง คือบอกคือบอก
คือคือคือ acting ตรงไหนเด้
มาได้อยู่
เบื้องหน้าเบื้องหน้าต้องเบื้องหน้านั่นน้ำเด้
ต้องปากค่อยปากปากค่อย
เออ
เดี๋ยวให้อันเจ้าของเพิ่นมาสอนใหม่
เออ ต้องให้ สาวหน่อยพันโลมาสอนไหม
บิลลี่สาวบิลลี่
วันหยุดก็เฮ็ดคือเก่าครับ ชิวๆวันละสองร้อย แปดชั่วโมง มื้อนี้ แต่มันหายได้มื้อนี้ก็ได้ เฮ็ดมาหลายอันเที่ยแล้วล่ะว่าวันเสาร์ นี่ให้ชั่วโมงละยี่สิบห้าซ้ำเก่าคนใดบุนี่ โอ้ได้เฮ็ดงานบ่เนาะทางคุณ <coughs> นอนเว้นนอนเว้นมันหนาวโอ้ยแต่หำอย่าไปหานอนเว้นเด้อ เขาเฮ็ดงานนอนเว้นจังได๋ นอนคักเท่ได้อยู่นี่นะ นี่ล่ะบักสะตอก็ได้พอได้เก็บ งามงามอยู่ โอ้อีด ใส่เสียเลี้ยงมา ควรบ่ละใบเขายืนเบิ่งอยู่หน้าต่างพุ่น
เห็น
ยังไง
เบิ่งเนี่ยมันมันออกมาเยี่ยวมันเห็นนะ
ฮะ
มันออกมาเยี่ยวมันเห็น
<laughs> มันบอกว่าเหี่ยวสิเห็นบ่
ฮะ
มันบอกว่าเหี่ยวสิเห็นบ่ นี่เห็นยังอีก
เห็นจะได้มันมันบ่ได้ปิดตาเนาะ
<laughs> นี่แล้วบักโอ้หล่นแล้วบาน เอาเจิดไม้จักอันนะจอย
เกิดบ่เป็นคือท่านนะ
ว่านี่แม่
เออคือคือคิดว่านะ
<laughs> สดจากไรครับสตรอเบอรี่ อันนี้มันอีหยังวะนี่ไหมเอฟเฟกต์คืออีหยังวะ โอ้ซ้ำนี่ละ